เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆให้ชมเลือกซื้อเลือกใช้ครับ สวยๆถูกๆเช่นเคย คันนี้ขายเพียง สองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเอง รถยังสวยอยู่เลยครับ มิตซูบิชิกาแลน รถบ้านแท้ๆครับ เจ้าของดูแลอย่างดี ภาษี หกเจ็ดครับ ธันวาปลายปี เครื่องดี น้ำไม่ดัน สีสวยๆช่วงล่างดี แอร์เย็นเพียงพอครับ โดยรวมแล้วพร้อมใช้งานต่อได้เลยครับ ขับทางไกลสบายๆ ใช้สองระบบครับ ทั้งน้ำมันและแก๊สไม่ต้องกลัวเปลืองครับ ใช้แก๊สด้วยประหยัดน้ำมันสุดๆ สีสันยังสวยครับ อาจจะมีตำหนิบ้างบางจุดนะครับ แต่โดยรวมแล้วยังเงางามยังสวย หน้าปัดเลนไม้ไม้สองแสนกว่า ห้องโดยสารสะอาดครับ เบาะไม่ขาดเบาะฟูๆเนี่ย กระจกไฟฟ้าทั้งสี่บานครับ เล่มเอกสารครบ สองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นสุดคุ้ม ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยนะครับ ได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ มาชี้เป้าเลือกซื้อประจำ เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเรียบร้อย ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลยครับ ติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลย สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ